คน เดินออกป่าแล้วก็เห็นดอกใหญ่เพราะว่า พลาดไม่ได้ที่จะเก็บนะ ขอมุดหน่อยละกันเนาะ นู่น มันดอกใหญ่มากอะ่ะ ทุกคนให้ดู อ่ะ มุดเข้าไป คือมันใหญ่มากอะ่ะ ป๊าดทุกคนอยากบอกว่ามันเพราะว่าจริงๆ นี่ นี่เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มากแล้วก็นี่ พ่วงท้ายมานี่อีกดอกหนึ่ง ไม่เก็บไม่ได้จริงๆ ไม่งั้นนอนไม่หลับนี่เห็นไหมสวยมาก เท่าหน้าเราเลยทุกคนเอ้ยสวยเนาะ ไปจ้ะขวัญจะมุดออก มุดออกมุดออกถอยหลัง โอ้ยมุดจริงๆนะทุกคน <laughs> เอาเป็นดอก ปิดท้ายคลิปหรือเป็นดอกเปิดคลิปดีคะดอกนี้ <laughs> ขนาดว่าเราเดินออกแล้วนะ ยังเห็นเข้าจนได้นะทุกคน นี่ได้อะไรจ้ะ ใหญ่มาก อ้าว นี่ค่ะ เยอะไหมล่ะเยอะอยู่นะ อันนี้เป็น smooth chanterelle นะคะ เห็นไหมดูด้านหลังเขาไหม แต่ว่า yellow chanterelle อะด้านหลังเขาเห็นไหมเห็นชัดเจนมากแล้วก็จะ เดี๋ยวขวัญจะไปดูอีกจุดหนึ่งตรงข้างหน้านะคะ ก็เก็บจุดนี้เสร็จขวัญก็จะออกป่าละ นี่ค่ะทุกคนสำหรับเช้านี้ก็ได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวขวัญก็จะตัดขาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมจริงๆก็ขึ้นดอกเล็กๆมาเยอะมาก ถ้าฝนลงนี่สงสัยจะบานอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ได้ อันนี้ปล่อยไป นู่นตรงนู้นอีกดอกเล็กๆเยอะมากตรงนู้นนะ ก็ไม่เอาละเลือกขวัญเลือกเอาแต่ดอกใหญ่นะคะ นี่ได้ไหม ดอกใหญ่แต่ไม่ค่อยสวย ได้อยู่ บอกงาม อ่ะ นี่ ก็โดนเตะสล้ม อ่ะ ได้อยู่ดอกนี้ แล้วก็ทางนู้น ทางนู้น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 เห็นไหมเขาขึ้นเหลืองเต็มเลย เลือกเอาที่สวยๆ มันแห้งๆอะเนาะเหมือนเห็ดหน้าแล้งแล้วเนี่ย เละคามือขวัญ ทุกคน อันนี้ก็สวย เอาจะเตะจะตะกร้าล้ม โอ้ยหนอ ได้ไหม โอ้ดอกนี้ใหญ่มากทุกคน สวย นู่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงด้านโน้นเนาะ ไปจ้ะ นี่ เปิดดูก็เจอเขานะ โอ้ดอกนี้สวยมาก บางทีมันก็มาขึ้นยัดอย่างนี้ สวย นี่อีกกลุ่มหนึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นนะทุกคน แต่เปิดไปเราก็เจอ ถ้าฝนลงนี่เขาจะบานมากเลยเนาะ อันนี้มันจะดูเริ่มแบบแห้งๆแล้วอะ ปิดไว้ อ้าว นั่นเห็นไหม เจอนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ย นี่สวย อันนี้สวยทุกคน สวย เห็นไหม สวยเชียว ไซส์กำลังดีเลย อันนี้ดอกเล็ก ขี้เกียจ ขวัญขี้เกียจเปิดละ ก็ เก็บอันที่มันโผล่ๆมาแล้วกันเนี่ย เฉพาะ จุดนี้ก็ประมาณนี้เลย นะ อันนี้ก็ บานแฉ่งอยู่นี่ อันนี้ขวัญ เอาสักสองดอกแล้วกัน มันแห้งๆนะ เห็ดมันเริ่มแห้งๆนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขวัญจะไปดูอีกจุดหนึ่งตรงข้างหน้านะคะ ก็เก็บจุดนี้เสร็จขวัญก็จะออกป่าละ ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนเอ่ย นู่นไง เหลืองๆนะเห็นไหม ไปเข้าไปจ้ะ นู่น นู่นทุกคน อยู่ข้างหน้า อยู่ใต้ต้นโอ๊กพอดีเลยเนี่ย ต้นโอ๊ก ต้นใหญ่ๆนี่คือต้นโอ๊กนะคะ เป็นกลุ่มเลย กลุ่มใหญ่เลยตรงนี้ อันนี้ขวัญเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ได้เก็บเยอะ อ้าว ล้มอยู่นี่ ก็เปิดไว้ก็ไม่ได้เก็บ แต่เราก็กลับมาเก็บเขาจนได้เนาะ อ้าว ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาด แล้วก็นี่กลุ่มนี้ เสร็จกลุ่มนี้ก็จะขอปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บจนเหนื่อยแล้วทุกคน มันปูปีนี้ ขึ้นเยอะเกินน่ะ ขวัญนะชอบเก็บ เห็ดป่าน้ำตกมากกว่านะ เพราะว่า มันได้บรรยากาศขวัญชอบ ถ่ายคลิปเอาบรรยากาศด้วย แล้วก็เอาป่าสวยๆ น้ำตกสวยๆเนาะ แต่ป่านี้มันไม่ติดน้ำตกนะคะ แต่ว่าเห็ดมันปูจะเยอะมาก เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะ มือหนักดึงเห็ด ดึงเห็ดแบบ แล้วเราก็จะเก็บบางส่วนเหลือไว้บางส่วนไว้เป็นเชื้อนะคะ ไว้เป็นเชื้อให้เราปีหน้าเนาะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ได้อยู่สวยๆค่ะ อ้าว มุฟมาข้างหลังค่ะทุกคน ขวัญกลัวจะเหยียบใส่เห็ด อันนี้มันเล็กเกินก็ปล่อยไป ก็เอากลุ่มนี้เลือกเอา ดอกใหญ่หน่อย เลือกเอาเฉพาะที่เป็นดอกใหญ่ๆเนาะ ตะกร้า เอาตรงนี้ ดูเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นเป็นปืดเลยทุกคนเลย ขวัญเก็บเอาบางส่วน เหลือไว้เป็นเชื้อบ้าง พอแล้วเนาะ เพราะเราได้เยอะละ เต็มตะกร้าละ ดอกปิดท้าย หาดอกใหญ่ๆปิดท้ายคลิปดีไหมเนาะไหนลองหาดูก่อน ก็ไม่มีแล้วน่ะ บริเวณรอบๆนี้เนาะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวขวัญจะออกไปตัดขาข้างนอก เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคน เยอะ เผลอๆเดี๋ยวขวัญเอาออกไปตัดขาที่บ้านดีกว่า เพราะว่าที่นี่ยุงมันจะหามขวัญ ดีไหมอ่ะ นี่ค่ะทุกคนสำหรับเช้านี้ก็ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขวัญก็จะตัดขาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยละกันยุงละ ตัดขาที่นี่แล้วก็ให้มันเสร็จเราจะได้เอารากมันโยนเข้าไปในป่าเดิมนี้เนาะ เพื่อจะได้เป็นเชื้อปีต่อไปนะคะ เนี่ยดูทุกคน เดี๋ยวขวัญจะเทลงตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวก้ม เนี่ยค่ะ เยอะไหมล่ะ เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้เห็ด yellow chanterelle มา หลายดอกอยู่ เก็บผสมมา เอามีดขวัญอยู่ไหน ปนอยู่ในเห็ด นี่ดูนี้ดอกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวขวัญจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่า smooth chanterelle กับ yellow chanterelle อันนี้เป็น smooth chanterelle นะคะ เห็นไหมดูด้านหลังเขาไหม ด้านหลังเขาคลีบด้านหลังเขาจะแบบเห็นไม่ค่อยชัด แล้วมันจะเกลี้ยงๆ แต่ว่า yellow chanterelle อะด้านหลังเขาเห็นไหม เห็นชัดเจนมาก แล้วก็จะเห็นบางอันก็จะเห็นเหมือนเป็นรูปช้อนส้อมนะคะ อันนี้เป็น smooth chanterelle อันนี้เป็น yellow chanterelle เนาะ มาช่วยกันตัดขาอย่างรวดเร็วนะคะ จะได้ออกป่าแล้วก็ขวัญก็จะได้ไปบ้านน้องแมว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านน้องแมวกันนะคะ ตัดขาก่อน เห็ดจะได้ออกป่าสะอาดสะอาดหน่อย ใส่ไปจ้ะเมื่อกี้เข้ามายังแบบเย็นๆอยู่นะทุกคน พอเก็บเห็ดไปสักพักขนเหงื่อแตกพลั่กเลย เร่งมือหน่อยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้น้องแมวเอาไปคลีนต่อ ขวัญก็จะตัดเอาแต่ขาเขาทิ้งไว้นี่ เสร็จแล้วจ้าทุกคน นี่สะอาดไหม คลีนซะสวยเลยเนาะ ก็เกือบเต็มตะกร้านะคะ เดี๋ยวจะเอารากมัน โยนไปตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้ ป่ะ ขึ้นให้เราเยอะๆนะปีหน้า ให้มันเป็นเชื้อไป เรียบร้อยป่ะ เดี๋ยวเราออกป่ากันนะคะ ไม่เดินมากวันนี้ เพราะว่าขวัญไม่อยากเดินไกลและเหนื่อยมาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเกือบถ่ายรูป เกือบลืมถ่ายรูป <laughs> แต่เดี๋ยวขวัญจะขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณมากทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุก Subscribe ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ ขวัญขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของขวัญ ลิ้นจะพันกันละ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็มารอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าหนาว เอ้ย ไม่ใช่สิ ช่วงที่มันก้าวเข้าช่วง วันนี้ทำไมพูดผิดพูดถูกเนาะ ช่วงที่มันเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีน่ะ เดี๋ยวขวัญก็จะ เปลี่ยนเป็นคลิปถ่ายใบไม้เปลี่ยนสีตามป่าไปไฮกิ้ง แล้วก็ถ่ายป่าถ่ายต้นไม้สวยๆของป่านิวยอร์กให้ดูในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ไปกลับบ้านจ้ะ